ไปต่อที่ปากเกร็ดนนทบุรีคุณผู้ชมคะก็มีลักษณะชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเขาทนไม่ไหวแล้วนะคือมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอายุก็มากแล้วเนี่ยคลั่งอาละวาดจุดธูปเดินด่ากราดสาดน้ำเน่าใส่พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นจนเขาค้าขายไม่ได้ล่าสุดนี่ก็กลัวจะมาจุดไฟเผาจนกระทั่งเกิดไฟไหม้ลามรุนแรงอีกไม่รู้ใครจะช่วยเหลือได้บ้างเลยมาร้องสื่อนะคะอ่ะลองดูคลิปเหตุการณ์หนึ่งในหลายๆคลิปที่เธอไปอาละวาดค่ะ
กูเนี่ย รักมึงเต็มที่เลย จะไหว้เจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มีจริงเนี่ยมีคนช่วยมึงอยู่นานเลย ทำร้ายร่างกายคนทรัพย์สินนี่ทุบประตูน้ำฉีด น้ำท่วมเนี่ย น้ำสวยไปเนี่ย แต่เมื่อวานแล้วเนี่ย อดใจไม่อยู่แล้วนะเมื่อวานเนี่ยอยากได้ก็ให้แล้วเนี่ย หมิงเจ้าน้ำเลือดกู
สาดมาเยอะๆสาดมาเยอะๆ
เออเขาเพิ่งรู้จักเราทำลายร่างกายของนาย
สาดมาเยอะๆสาดมาเยอะๆ
น่าเบื่อ ทำลายร่างกายตัวเองน้ำมนต์
เออสาดน้ำล้างสวยล้างสาดใส่กล้องแล้วก็บอกนี่น้ำมนต์ก็เป็นหนึ่งในหลายๆคลิปนะคะที่ชาวบ้านเขาก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ตรงตลาดกลางเก่าแก่กลางตลาดเก่าแก่ร้อยปีริมแม่น้ำเจ้าพระยาหัวถนนท่าน้ำปากเกร็ดนะคะที่นนทบุรีนะคะแล้วบางครั้งไอ้น้ำที่ว่านี้เป็นน้ำแบบน้ำสกปรกน้ำขยะก็มีนะเอามาสาดล่าสุดเนี่ยก็คือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับร้องเรียนจากพ่อค้าแม่ค้ามาใช่ไหมคะไปถึงปั๊บเนี่ยเขาก็โชว์ให้ดูเสื้อผ้าที่ ถูกคู่กรณีเนี่ยเอาน้ำขยะเปียกมาใส่มามาลาดใส่จนกระทั่งแบบเหม็นไปทั่วเลยนะชาวบ้านเขาไปแจ้งความไว้แล้วแต่คดีก็เงียบไปเลยมาร้องสื่อแทนนะคะให้ช่วยหาทางจัดการดำเนินการกับผู้หญิงคนนี้ทีเพราะเขาอยู่กันแบบหวาดผวาทุกวันตอนนักข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านอยู่ยังได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุเนี่ยตะโกนโวยวายด่าออกมาจากในบ้านแต่มองไปนี่คือไม่เห็นตัวนะคะปิดประตูอยู่ในบ้านแต่ตะโกนแบบเสียงลั่นออกมาเลยอ่ะพยายามที่จะพูดคุยสอบถามนะลักษณะผู้สื่อข่าวก็แบบอยากจะอธิบายอยากจะชี้แจงยังไงไหมเขาก็ไม่ยอมพูดคุยอะไรดีๆด้วยนะมีแต่ด่าออกมาเท่านั้นเอง ก็เลยต้องคุยกับแม่ค้าที่เดือดร้อนแทนนะคะอย่างคุณเตอายุสามสิบเอ็ดปีขายขนมเปี๊ยะนะบอกเมื่อก่อนขายเสื้อผ้าตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยเขามักจะทำแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะเวลาใครเดินผ่านหน้าบ้านเดินผ่านหน้าบ้านหรือยืนผ่านเนี่ยเขาก็จะแบบลักษณะยกเท้าใส่บางทีนี่ยกจนเกือบจะโดนหน้าก็มีแถมยังสาดน้ำขยะใส่จนแบบเหม็นไปทั่วเลยพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยไม่เคยมีใครทะเลาะอะไรกับผู้หญิงคนนี้เลยนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
เขาก็จะออกมาแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ออกมาบางทีก็ถือเหล็ก ถือเหล็กมา
ฟังเสียงทางแม่ค้าขนมเปี๊ยะหน่อยค่ะ
สาดมาเยอะๆสาดมาเยอะๆ
เออเขาเพิ่งรู้จักเรา
สาดมา
เขาก็จะออกมาแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ออกมาบางทีก็ถือเหล็ก ถือเหล็กมา บางทีก็ยกขาขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเขาจะยืนอยู่บนบ้านเขา เขาก็จะยกขา เกือบเกือบโดนหน้าบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนแต่บางทีพวกหนูยกของเนี้ยพวกหนูทำงานเขาก็สาดน้ำทุกวันน้ำนี่ก็เหม็นบางทีก็โดนขนมพวกหนูบางทีก็ไม่โดนค่ะบางทีก็โดนพวกหนูเปียกหมดเลยแบบนี้ทุกวัน ค่ะบางวันเขาก็จะจุดธูปเป็นกำเลยค่ะกำเบลอเลยเขาจุดธูปแล้วเขาก็เดินเข้าเดินออกในบ้านเขาอะแล้วบ้านเขาขายชุดชุดนักเรียนอะไรเงี้ยกลัวไฟไหม้ด้วยค่ะเป็นแบบนี้ทุกวันเขามาทำแบบนี้เป็นปีกว่าแล้วค่ะเคยแบบไปแจ้งความแล้วก็แบบขึ้นเทศบาลอะไรเงี้ยก็เคยเคยตำรวจเขาก็มาดูอยู่ทางเทศบาลก็มาดูอยู่ค่ะ
อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ว่าสามารถจะทำอะไรได้สามารถจะนำพาคนที่ป่วยขนาดนี้ โดยที่ไร้การรักษาไร้การดูแลแล้วปล่อยให้อยู่ในบ้านเพียงลำพังกระทูบหนึ่งกรัมซึ่งจุดตั้งแต่บ่ายยันหกโมงเย็น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มันมันมันเอาไว้ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วสติเขาไม่เต็มไม่รู้ว่าวันดีคืนดีคืนไหนเขาจะเฮียนขึ้นมาไหว้เทวดาฟ้าดินอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อีกเรื่องหนึ่งที่เขากลัวกันก็คือกลัวจะไฟไหม้เพราะว่าชอบจุดธูปเป็นกำกำมือแบบนี้นะคะก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไฟจากธูปที่จุดเนี่ยแล้วเดินไปเดินมาแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดไฟไหม้ เออแล้วคนก็จะเดือดร้อนกันมากนะคะ
ครับ